วิบากกรรมมากจะต้องทำเช่นไร วิบากกรรมมันก็มีนะ ฉะนั้นอย่าไปปฏิเสธมัน ทุกสิ่งที่เรามี ทุกสิ่งที่เราเป็น ทุกสิ่งที่เราพบ มันเป็นตัวผลแล้ว แต่ว่าวิบากทำให้เราเจอผลอันนี้ แต่เราไม่ได้ยอมจำนน เราต่อยอดจากจุดนี้ได้ เราสังเกตลงไปที่จิตของเราเรื่อยๆเลย สภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นจิตเราชอบรู้ทัน สภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นจิตไม่ชอบรู้ทัน รู้อย่างนี้เรื่อยๆ ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา มันจะเสมอภาคกันหมดเลย คือมันมาแล้วมันก็ไป เรารู้ไปเรื่อยๆ รู้ไปแล้วถ้าเห็นสภาวะอย่างนี้ยินดีเรารู้ทัน เห็นสภาวะอย่างนี้ยินยินร้ายเรารู้ทัน คอยรู้เท่าทันใจที่ยินดี ใจที่ยินร้าย รู้บ่อยๆ เล่นมันจุดเดียวนี่แหละพอแล้ว ภาวนาไม่ต้องยุ่งยากอะไร เวลากระทบแล้วจิตยินดีก็รู้ กระทบแล้วจิตยินร้ายก็รู้ รู้อย่างนี้แหละเรื่อยๆ วิบากมันมีทุกคนนั่นแหละห้ามมันไม่ได้ วิบากต้นเหตุเราทำไปแล้วผลเป็นอย่างนี้ เราทำกรรมใหม่คือการเจริญสติ ถึงวิบากเก่าจะไม่ดีก็ไม่เป็นไร แต่การเจริญสติเป็นการทำกรรมใหม่ที่เลิศที่สุดเลย ประเสริฐที่สุดเลย เป็นกุศลที่แรง แล้วก็ดูให้เห็นรู้เท่าทันความยินดียินร้ายที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราไปเรื่อยๆ ตรงนั้นเราจะได้บุญใหญ่ มันจะล้างอิทธิพลของกรรมเก่าที่ไม่ดีทั้งหลาย จะหมดโอกาสให้ผลกับเรา ฉะนั้นเราไม่ต้องไปกังวลกับอดีต อดีตส่วนอดีต อดีตทำให้เรามีปัจจุบันนี้ เมื่อเรามีปัจจุบันนี้เราใช้ปัจจุบันนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด รู้ทันมันไปเลย อารมณ์ที่กระทบ รู้ทันกระทบ ยินดียินร้าย รู้ทันไปเท่านั้นแหละพอแล้ว และต่อไปนั่นแหละพลังอำนาจในบุญกุศลนี้ มันจะช่วยเปิดทางให้กับเราเอง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ